โกเกียวจิ โนะ นามะ ฟุมิ คัมภีร์มีชีวิตแห่งวัดห้าธรรมณปลายยุคเอโดะมีวัดเก่าแก่ ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาของแคว้นเอจิโงชื่อว่าโกเกียวจิ แปลว่าวัดแห่งห้าธรรมว่ากันว่าในอดีต พระผู้ใหญ่ห้ารูปที่เชี่ยวชาญในพระสูตรต่างแขนงได้รวมตัวกันณสถานที่นี้ เพื่อรวบรวมและถ่ายทอดคัมภีร์ที่เป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนาพวกเขาตั้งใจจะบรรจุความจริงสูงสุดของโลก และปรโลกไว้ในคัมภีร์ฉบับเดียวพวกเขาใช้เวลา10 ปีในความเงียบสงัด และละเว้นจากโลกภายนอกคัดลอกตีความและแปลพระสูตรโบราณจากทั่วเอเชีย รวมถึงบางส่วนที่ไม่มีชื่อเสียงหรือไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสายตาผู้คนมาก่อนเลย คืนหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงขณะพวกเขาใกล้เสร็จสิ้นคัมภีร์ที่คัดลอกเริ่ม ขยับได้เองกระดาษบางๆพลิกไปมาแม้ไม่มีลมเส้นหมึกไหลย้อนกลับกลายเป็นตัวอักษร ที่ไม่มีใครเคยเห็นแม้แต่พระผู้ชำนาญในพระไตรปิฎกก็ไม่สามารถอ่านได้ นามฟุมิตคัมภีร์มีชีวิตพระรูปหนึ่งเริ่มฝันถึงคำพูดของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์มันเรียกตัวเองว่าโกโชคุห้าสัมผัส มันบอกว่าการรวบรวมพระสูตรจากห้าทิศเป็นการปลุกสิ่ง ที่ถูกผนึกไว้ในชั้นลึกสุดของธรรมะ นั่นคือ ตัวตนที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์รู้จัก เมื่อพวกเขาตัดสินใจจะหยุดคัดลอกคัมภีร์ก็เริ่ม เติบโต มีรากเส้นเล็กๆ แทงออกจากขอบกระดาษขดคล้ายเส้นเลือดมันเกาะกำแพงเจาะพื้นเจริญพันธุ์เหมือนเชื้อราดำ พระที่พยายามเผาคัมภีร์ถูกเถาวัลย์ของมันแทงทะลุลำคอร้องออกมาคำเดียวก่อนตาย มุคุโระผู้ไร้ซากตำนานกล่าวว่า หลังจากพระทั้งหมดตายวัดถูกปิดตายอย่างลับๆ โดยกลุ่มสงฆ์จากเคียวโตพวกเขาผนึกวัดไว้ด้วย ฟุชูอิน ตราประทับอาคม และไม่เคยมีผู้ใดเข้าไปอีก จนกระทั่งในปีโชวะที่ 47 1972 นักสำรวจทางศาสนาหนุ่มชื่อว่าฮินาโมโตะเคอิจิแอบเข้าไปยังวัดโกเกียวจิเขาบันทึกภาพจำนวนมาก แต่ภาพสุดท้ายที่พบในกล้องฟิล์มคือรูปคัมภีร์บนโต๊ะไม้กระดาษทุกหน้าเหมือนหายใจ ได้และในเงามืดของรูปมีก้อนบางอย่างคล้ายหัวมนุษย์กำลังยิ้มอยู่ตรงมุมของคัมภีร์หลังจากนั้น เขาหายตัวไปและไม่เคยพบร่างมีคำเตือนในหมู่พระบางกลุ่มในคันโตว่า ถ้าได้ยินเสียงคัมภีร์พลิกหน้าตอนกลางคืน อย่าขานพระอย่าเปิดตาเพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคำนั้นอาจรู้จักชื่อของเธอแล้ว